สไตล์ยายนวล Channel
สวัสดีค่ะยายนวลค่ะ วันนี้เราจะมาทำแหนมเห็ดนางฟ้าค่ะ วันนี้ได้เห็ดนางฟ้าสวยๆมาค่ะนางเห็ดนางฟ้าสดๆสวยๆเลยค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ตอนแรกเรามาฉีกกันเลยค่ะ เราจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบแบบ หั่นก็ได้นะคะ แบบหั่นสับๆๆๆเอาอย่างเงี้ยนึ่งแล้วแล้วก็เราก็เอามาสับๆๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆแต่เราก็จะฉีกเอาแบบนี้ นะคะ ฉีกไปอย่างนี้แหละค่ะ ชิ้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปนึ่งค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งเลยนะคะ น้ำกำลังเดือดนะนึ่งเลยค่ะ นึ่งสิบห้านาทีค่ะ เพราะว่าสุกเห็ดจะสุกเร็วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเห็ดสุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี้ยายนวลก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขา คลายความร้อนก่อนนะคะ พอเห็ดสุกแล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เราต้องบีบน้ำเห็ดออกด้วยนะคะ บีบน้ำเห็ดออกเยอะๆเลยค่ะให้ ใส่นี่ละค่ะ ในเห็ดนึ่งที่เราได้มานี่ค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนการปรุงเราเลยค่ะ อันนี้คือกระเทียมนะคะกระเทียมยายนวลก็จะใส่สองกีบใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เท่านี้ค่ะ นี่ค่ะโขลกให้ละเอียดค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ กระเทียมโขลก เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี่เราก็แช่ไม่ไม่แช่ค่ะ ข้าวเหนียวเรานี้ก็ใส่น้ำหน่อยนะคะล้างยางข้าวเหนียวเขาออกหน่อยนะคะ ใส่เท่ากับ เท่าลูกไข่ไก่อะค่ะ อันนี้ก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เกลือหนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปค่ะถึงขั้นตอนการคลุกค่ะ ขอคลุกด้วยมือ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวเราใส่ผงนัวไปช้อนชาหนึ่งนะคะ คลุกเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ นวดนวดเขาหน่อยนะคะ ก็จะได้เข้ากันกับ เครื่อง นี่ค่ะ นวดเหมือนทำแหนมหน่อไม้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบชิ้นอ่าอย่างนี้เราก็ไปสับก็ได้นะคะทุกคน ไปสับเป็นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เราก็ชิมรสชาติได้นะคะ ชิมก่อนนะคะว่า พอดีแล้วค่ะ เกลือหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนี้พอดี ข้าวเหนียวก็ เท่าไข่ไก่ค่ะ กระเทียมก็สองหัวสองหัวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กระเทียม ผงนัวก็ช้อนนี้ พอดีเป๊ะเลยค่ะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ ถ้าใครชอบอ่า อะไรนะ ผงปรุงรสก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าใครชอบน้ำตาลก็ใส่ได้ค่ะ ที่ใส่ถุงเลยค่ะ เราไม่มีพริกเล็กเราก็ใส่พริกใหญ่ได้ สำหรับคนชอบกินพริก <laughs> ชอบเผ็ด นี่ค่ะ หมุนให้เขาแน่นๆหน่อย ทำอย่างนี้ห่ออย่างนี้ไปจนหมดอะค่ะ เราก็จะทำเป็นห่อ ห่อแบบ ยาวๆอย่างนี้นะคะ นี่ทำแบบนี้ด้วย ทำแบบห่อตุ้มด้วย นี่ทำแบบห่อยาว เสร็จแล้วค่ะ แหนมเห็ดนางฟ้ายายนวลค่ะ ต้องเอาไว้สักสองวันนะคะถึงจะเปรี้ยวนะถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ต้องเก็บไว้สองวัน เก็บไว้ อุณหภูมิปกตินะคะไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ เขาจะเปรี้ยว ถ้ามีแดดก็ออกไปผึ่งแดดนิดนึงก็ยิ่งเปรี้ยวเร็วนะคะ <laughs> ยายนวลจะชอบทำแบบนั้นอะถ้ามีแดดก็จะไปผึ่งแดดนิดนึงก็จะเปรี้ยวแล้ววันเดียวก็เปรี้ยวแล้วค่ะ วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนวลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สไตล์ยายนวล Channel.